สวัสดีครับ กลับมาสวัสดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 11 นะครับ วันใจ วันที่ 11 นะ เดี๋ยวใส่ โอเคครับ มาเดี๋ยวใส่เพิ่มใหม่เข้าไปนะครับ เอ๊ะ ไมค์ผมใช้ไม่ได้นะ อ้าวเป็นยังไงตอนนี้ได้ยินเสียงไหมครับ ตอนนี้ได้ยินแล้วใช่ไหมคุณสมัยได้ยินแล้วใช่ไหมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อาจจะเบาหน่อยนะผมเอาเข้ามาใกล้ก่อน เอาเข้ามาใกล้นิดนึงถ้าอย่างนั้นนะครับ ก็คงจะเป็นเสียง ปิดเลย เอาเสียงจากโทรศัพท์เลยนะวันนี้เอาเสียงจากโทรศัพท์เลย เพราะว่าเน็ตหมดทั้งนั้นเลยได้ยินแล้วโอเคครับสวัสดีสวัสดีกับคุณนานาด้วยนะครับ สวัสดีกับคุณสมัยคุณนานานะทั้งสองท่านก็ อาจจะทำงานช่วงภาคกลางวันนะครับทำให้ไม่ได้เข้าไปติดตามเนี่ยใน ชั่วโมงของคอร์ส Start to Success นะครับในเวลา 13 นาฬิกา ฉะนั้นคอร์สนั้นนะครับเป็นเปรียบเสมือนโรงเรียนที่เราใช้สอนธุรกิจ นะครับธุรกิจนี้ก็ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ทำตาม step ขั้นตอนนะ เมื่อวานเนี่ยนะครับผมก็ได้ นำเสนอในเรื่องของการทำบัญชีรายชื่อนะครับหลักและวิธีการทำบัญชีรายชื่อ ทีนี้การทำบัญชีรายชื่อนะครับเอาในสมัยปัจจุบันเนี่ยนะครับเอาง่ายๆแล้วนะฮะเอาให้มันง่ายขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้ไปทำกันในสถานที่จริงเราไม่ได้เจอกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมีความจำเป็นเลยนะที่เราจะต้องมี สมุดนะครับสมุดของเราสักเล่มหนึ่งนะเอาไว้สำหรับจดรายชื่อ ผมแนะนำให้เป็นสมุดบันทึกที่ ใหญ่พอนะเหมือนกระดาษ A4 เนี่ย นะ แล้วทำบัญชีรายชื่อนะเมื่อวานเนี่ยผม นำเสนอการทำบัญชีรายชื่อแบบเทคนิคแบบบีบคั้นนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า aggressive นะ ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับได้บัญชีรายชื่อแทนที่จะเชิญคนได้ทันทีเลย ผม ต้องขอแนะนำก่อนนะว่าเวลา เราแยกของ กระบวนการเนี่ยครับเราต้องแยกออกมาให้ขาดจากกันนะครับในระหว่างกระบวนการทำบัญชีรายชื่อ กับกระบวนการเชิญนะครับ เดี๋ยวผมลองเสียงอีก กระบวนการทำบัญชีรายชื่อเนี่ยกับกระบวนการเชิญเนี่ย ต้องแยกกันมาออกมาให้ขาดนะเพราะหลายๆคนนะครับเวลาทำบัญชีรายชื่อเนี่ยก็จะเอากระบวนการเชิญเนี่ยนะครับมาใส่ไว้ในบัญชีรายชื่อด้วยทำให้มันไม่ได้รายชื่อสักทีนะครับ นั้นมันต้องแยกกันนะครับว่าเรื่องทำรายชื่อก็ทำรายชื่อเรื่องของการเชิญก็เรื่องของการเชิญเรื่องการนำเสนอก็เรื่องการนำเสนอเดี๋ยวผมวาดนะครับให้ทุกท่านได้ดูเนาะ เดี๋ยว เชิญ ในกลุ่ม Messenger ด้วยดีกว่า วางที่ ห้องของคุณนานาเนาะ ไปที่ไลน์ด้วยดีกว่า โดยส่วนใหญ่ผมไลฟ์แล้วผมก็ไม่ค่อยได้ส่งลิงก์ไปนะ อันนี้ก็เป็นข้อเสียนะ จะได้คอนเทนต์ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมเขียนในวิธีการทำ ในส่วนของการนำเสนอ อันนี้นะเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ รูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะ ในส่วนของการ ทำรายชื่อนะครับ ทำรายชื่อ มุมนี้นะ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการ เชิญ ทีนี้อีกมุมหนึ่งนะครับ มุมนี้ก็เรื่องของการนำเสนอ ฉะนั้นวิธีของเราเนี่ยนะครับ แยกออกจากกันให้ขาดนะ3เรื่องนี้นะ ทำรายชื่อก็ทำรายชื่อนะ นี่ ถ้าเราทำรายชื่อก็คือทำรายชื่อ อย่าไปเกี่ยวกับเรื่องการเชิญ หมายถึงบางคนเนี่ยนะครับเวลาทำรายชื่อเนี่ยให้จดอย่างเดียวครับ จด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ได้มาจากไลน์นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ได้มาจาก Messenger นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ได้มาจากเบอร์โทรศัพท์ นะ จดอย่างเดียวครับ ซึ่งต้องเข้าใจจริงๆด้วยนะสวัสดีคุณเจมส์ครับ จดนี่คือจดอย่างเดียวนะ ห้ามนะครับใส่อะไรเข้าไปนะตรงนี้ตัดกันให้ขาดนะครับ อย่าให้เชื่อมต่อกันนะ จดรายชื่อก็จดรายชื่ออย่างเดียว ทีนี้เวลาเชิญ เนี่ยนะครับ กระบวนการเชิญเนี่ย ก็เชิญอย่างเดียว อย่าได้นำเสนอ อย่าได้นำเสนออย่าเผลอนำเสนอ เพราะในกระบวนการเชิญคนจะถามว่ามันคืออะไร ถูกไหม เราก็จะพยายามที่จะนำเสนอทันทีเลยมันคืออะไรนะมันคือธุรกิจโซจุนมันเป็นผลิตภัณฑ์อย่างนั้นมันเป็นผลิตภัณฑ์อย่างนี้มันมีแผนรายได้อย่างนั้นแผนรายได้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อันนี้แสดงว่าเรานำเสนอแล้ว ฉะนั้นเราเข้ามาสู่ธุรกิจใหม่ๆเนี่ยครับเราอาจจะ ไม่เชี่ยวชาญในการนำเสนอไม่ใช่บอกว่าไม่รู้นะรู้นี่แหละ นะ แต่เราเนี่ยไม่นำเสนอด้วยตัวเอง เราต้อง ให้การนำเสนอเนี่ย คือคนที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้มานำเสนอแล้วใครล่ะอยู่ที่ไหนนำเสนอมันก็อยู่ที่ห้อง OPP นั่นแหละครับ นะ อยู่ที่ห้องเปิดโอกาสอะ วันไหนเมื่อไหร่ห้องเปิดโอกาส ไอ้9 โมงเช้าไอ้18 นาฬิกาไอ้20 นาฬิกานั่นเขานำเสนออยู่ที่นั่นมันทุกอย่างมืออาชีพหมดอยู่แล้วในนั้นนะ ดังนั้นการเชิญเนี่ย จะต้อง ไม่ไปเกี่ยวพันกับเรื่องการนำเสนอนะ บางทีถูกหลอกถามหรือไม่ก็จิตเราตามไป นะครับ ความคิดเนี่ยเราตามคำพูดของผู้มุ่งหวังของเรา มันเป็นยังไงเหรอมันทำง่ายหรือเปล่าเห็นไหม ข้อโต้แย้งเหล่านี้เมื่อเราตอบเนี่ยกลายเป็นว่าเรานำเสนอยกเว้นเราตอบข้อโต้แย้ง เพื่อคลายความกังวลนะครับเป็นลักษณะปลอบใจนะได้ ไม่เป็นไรเรื่องนี้ไม่ยาก เพราะว่าฉันน่ะ ตอนแรกก็คิดว่ายากเหมือนกัน นะแต่บอกเลยว่าไม่ยากอยากให้เธอไปดูอ่ะนี่นะ <laughs> ต้องใช้คำนี้นะ อีกคำหนึ่ง ต้องใช้คำว่าให้ไปดู ห้ามเด็ดขาดกับคำใช้ว่ามาทำ ไหมล่ะ มาทำธุรกิจโซจุนไหมล่ะมาทำด้วยกันไหมล่ะ คำว่าทำมันคือผูกมัดนะ คนมีความรู้สึกผูกมัดนะครับไอ้คำว่าทำเนี่ยนะ อย่าไปใช้คำว่าทำ ยกเว้นว่าโอเคเราคุยกันจนแบบเป็นภาษาเราแล้วนะครับหมายถึงว่าเราคุยกันมาเนิ่นนานแล้วครับอันนี้เรามาทำธุรกิจนี้ธุรกิจโซจุนนะด้วยกันแต่เราสปอนเซอร์คนใหม่เนี่ยครับอย่าไปใช้คำว่าทำ ลองมาดูให้ใช้คำว่าดู ดู ใช้คำว่าดู เหมือนชวนไปดูหนังครับ เหมือนชวนไปดูหนังแต่อย่าเล่าหนังนั้นให้เขาดูเอ้ยให้เขาฟัง <laughs> ไปดูหนังกันไหมเรื่องอะไรเหรอเธออ๋อเรื่องไอ้ เรื่องอะไรล่ะ นาคีเอ้าไปดูเรื่องนาคี มันเป็นยังไงบ้างเลยเนื้อหา <laughs> สนุกหรือเปล่า เราก็บอกว่าโอ้นางเอกก็จะเป็น คนมาจากนั่นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นพระเอกก็จะเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องนั้นกันสุดท้ายเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดความขัดแย้งตรงนั้นแต่ว่าด้วยการที่พระเอกเข้ามาแก้ปัญหานั้นได้สุดท้ายเนี่ยก็จะทำให้ทั้งสองเนี่ยครับก็ผ่านอุปสรรคนั้นไปได้โอ้น่าดูมากเลย <laughs> คนฟังจบหมดแล้ว <laughs> ไม่ต้องไปดูเลย <laughs> จบ หนังเรื่องนี้พระเอกนางเอกสุดท้ายได้กัน เอ้ย จะไปดูอะไรแล้วอ่ะเราเล่าหมดแล้วครับ ถ้าเขาถามว่าเนื้อหามันเป็นอย่างไรล่ะเธอต้องไปดู ฉันบอกได้เลยเธอต้องชอบแน่ๆนี่ เห็นไหมเธอต้องไปดู ฉันบอกได้เลยว่าเธอต้องชอบแน่ๆเฮ้ยมันท้าทายอ่ะจริงเหรอฉันจะชอบเหรอถ้าฉันไปดูอ่ะ เธอต้องไปดูฉันเชื่อว่ามันเหมาะกับเธอแน่ๆ เธอต้องการรายได้อยู่ใช่ไหมเธอต้องไปดู ฉันเชื่อว่ามันเหมาะกับเธอแน่ๆ เพราะมันใช้ การทำผ่านช่องทางออนไลน์ แค่นั้นเอง มันเป็นยังไงเหรอมันเป็นยังไงเป็นขายตรงเหรอ เธอต้องไปดูด้วยตัวเอง เห็นไหม ถ้าพอเราถามว่ามันเป็นขายตรงเหรอ เราก็อธิบายเลยนะอ๋อ มันก็มีสินค้านะครับแล้วก็เราไปแนะนำคนเราไปชวนคนเราก็ชวนคนแค่2คนเองโอ้อย่างนี้เราฉายหนังแล้วครับ ถูกไหม <laughs> เราไปฉายหนังแล้ว ตัดกันให้ออกนะ3เรื่องนี้นะ แยกกันออกมาเลยนะ ทำรายชื่อก็ทำรายชื่อ ทำรายชื่อเนี่ยต้องไม่คิดเรื่องของกระบวนการเชิญเอ๊ะคนนี้เราจะไปเชิญยังไงดีเนาะ เขาก็เป็นคนมีตังค์เนาะ เขารวยแล้วอะ รวยกว่าฉันอีก ฉันจะไปบอกว่ามารวยด้วยกันโอ้ ไอ้ทุกวันนี้มันก็รวยกว่าฉันอีกไม่เอาดีกว่า คนนี้เหรอ คนนี้มันขี้เหนียวโอ้กว่าจะซื้ออะไรได้สักชิ้น พูดแล้วพูดอีก <laughs> แสดงว่าไอ้กระบวนการเนี่ยความคิดคำนึงในเรื่องการที่จะไปเชิญเขาเนี่ยมันอยู่ในรายชื่อด้วยรายชื่อไม่เกิดเขียนไม่ได้สักคนหนึ่ง ไม่เขียนใครขึ้นได้มาสักคนหนึ่งครับ เอาปากกากับสมุดมาจดทีไรเนี่ยนะครับโอ้ อย่าใช้คนที่อยู่ในสมองมาเขียนนะ อันนี้เป็นข้อห้ามเลย เอาคนที่อยู่ในสมองแล้วมาเขียนเนี่ยนะครับเพราะคุณกลั่นกรองก่อน เป็นไปไม่ได้ครับสมองเราจะกลั่นกรองทันทีนะเราจะห้ามสมองเราไม่กลั่นกรองไม่ได้นะเพราะสมองเราเป็น AI เลยนะ ปุ๊บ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 ประมวลผลอันนี้ไม่เอา ครับ ฉะนั้นหลักการเนี่ยนะ คุณต้องทำแบบ เขียนแบบคนโง่อะ <laughs> คือสมองยังไม่ประมวลผล เขียนหมดนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาโทรศัพท์มานะ เอาเครื่องโทรศัพท์มาแล้วก็เปิด โทรศัพท์ขึ้นเขียนทุกคนที่เป็นรายชื่อที่เราที่มีอยู่ในรายชื่อโทรศัพท์ของเรา เขียนทุกคนที่เป็นเพื่อนเราไลน์ เขียนทุกคนที่เรานะครับติดต่อกับทาง Facebook Messenger เขียนทุกคนที่เป็นเพื่อนเราอยู่ที่TikTok เขียนทุกคนที่ เป็น เพื่อนเราอยู่ที่ Instagram โอ้ อย่าบอกว่าร้อยเลยนะหลักพันครับ ก็เขียนไปครับเพื่อน TikTok เนี่ยคนที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยที่ติดตามกันกลับไปกลับมาเนี่ยครับเราสามารถจะส่งข้อความ message ถึงเขาได้เขียนเลยครับ เอาคนที่หน้าในหน้าของการแชทด้วยกันเนี่ยของข้อความอ่ะการส่ง direct message อ่ะ เพราะคนที่เคยส่ง direct message ต่อกันเนี่ยนั่นแสดงว่ามาเป็นบัญชีรายชื่อเราได้เลย บางทีมีการติดตามกลับติดตามไปติดตามกลับกันเนี่ยนะครับ คนเป็นหมื่นนะบางทีนะเราเอาหลักการอะไรที่จะมาเขียนบัญชีรายชื่อก็เอาคนที่เคย direct message ด้วยกัน direct message คือเราเคยส่งข้อความหาเขา หรือว่าแชร์ไปให้เขาแชร์คอนเทนต์ให้เขาแล้วเขาก็แชร์คอนเทนต์หาเราอันนี้เอามาจดเลยครับ นะ จดยาวไปเลย จดอย่างเดียวนะ งั้นกระบวนการทำรายชื่อเนี่ยนะครับ เราจะต้องเอารายชื่อที่ได้เนี่ยนะ ทำงานกับอีกคนหนึ่ง ไม่ใช่เอามาทำเอง งั้นไม่ต้องจดครับ ไม่ต้องจด เอารายชื่อที่ได้เนี่ย มาทำงานกับ upline ที่เป็นโค้ชเรานะ upline ที่มีพลังสองอย่างนะครับพลังของความสำเร็จและพลังความรู้ พลังแห่งความสำเร็จกับพลังความรู้ upline ที่มีพลัง upline ที่มีพลังความสำเร็จก็ Star Maker Star Maker ที่เขาประสบความสำเร็จ Star Maker เนี่ย เจ๊แหม่มเนี่ยจะต้องทำบัญชีรายชื่อ กับคนอื่น ผ่านการร่ำเรียนฝึกฝนแล้วนะครับก็ต้องไปวิเคราะห์รายชื่อออกคนนี้เป็น A B C D คนมี4กลุ่มครับ นะ กลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C กลุ่ม D แยกคนออกได้แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกหาวิธีในการเป็นสปอนเซอร์ได้เหมาะ กลุ่ม A ก็เป็นนักธุรกิจครับ กลุ่ม A เป็นนักธุรกิจที่มีเป้าหมายกลุ่ม B นะครับเป็นนักขายนักขยาย เป็นนักขายนักขยาย กลุ่ม C เป็นผู้บริโภคเป็นลูกค้ากลุ่ม D ก็คือกลุ่มคนที่ ยังไม่สนใจ ฉะนั้นเราก็ต้องมาเลือกเทคนิค ในการที่จะเชิญแต่ละกลุ่มซึ่งแตกต่างกันนะเชิญคนกลุ่ม A ก็ต้องเอาคนกลุ่ม A ไปเชิญ ถูกไหมเราจะเชิญด้วยตัวเอง บางทีเนี่ยเราตัดคนกลุ่ม A ออกหมดเลยนะ ในบัญชีรายชื่อเราเนี่ยตัดคนกลุ่ม A ออกไปหมดเลยเพราะเราไม่ใช่ A เห็นไหม พอเรามีความรู้สึกว่าเราไม่ใช่ A นะเราก็เลยตัดกลุ่ม A ออกไปหมดเลย เมื่อไหร่มันจะโตธุรกิจ เพราะเรามีแต่คนกลุ่ม B C D นะซึ่งมันจะทำมั่งไม่ทำมั่งทำมั่งไม่ทำมั่งทำมั่งไม่ทำมั่ง เอาคล้ายๆเราอีกทีนี้ คล้ายๆเราอีก แต่เราอยากได้โอ้โหอยากได้มากเลยนะครับ ซ้ายคนขวาคนนะที่เป็นนักธุรกิจอยู่ภายใต้องค์กรเราโอ้สบาย ผมบอกก่อนนะเราต้องเป็น ก่อนเราต้องเป็น A นั่นแหละนะ แต่จะทำยังไงให้เป็น A ล่ะ ทำด้วยระบบ A ใช้ระบบนะ A เนี่ย คนที่เป็นกลุ่ม A เนี่ยจะใช้ความทักษะสามารถส่วนตัวเนี่ย น้อยกว่าการใช้ระบบ ผมใช้ระบบนะ ผมพยายามที่จะใช้ระบบนะไม่งั้นผมจะอยู่ในระบบทำไม ผมจะเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นผู้ ทำระบบนี้ขึ้นมาทำไม เพราะต้องการให้คนเนี่ยนะครับเข้ามาใช้ระบบและสำเร็จด้วยระบบไม่ใช่สำเร็จด้วยเรา ไม่ใช่สำเร็จด้วยตัวผม นะ ไม่ใช่สำเร็จด้วยใครสักคนหนึ่งครับที่บอกว่าเก่งนะแต่ต้องสำเร็จด้วยระบบเพราะคนจะอ้างอิงระบบแล้วก็ไปใช้ระบบอีก ต้องเข้าใจตรงนี้นะ ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้นะครับก็ องค์กรมันขาดสะบั้นเอาตอนเมื่อเรา สมมติเราไปเป็น Star Maker แล้วเนี่ย Star Maker คนถัดไปที่จะตามเลียนแบบเราขึ้นมาเนี่ยเลียนแบบอย่างไร เลียนแบบเราข้อไหนอย่างไร เราไม่ทำบัญชีรายชื่อเราไม่เชิญตาม step เราไม่มีระบบการเชิญ เราไม่รู้จักการนำคนเข้าไปสู่ระบบการนำเสนอเราไม่รู้จักการติดตามการ follow คนที่อยู่ในกิจกรรมต่างๆ แต่ถ้าท่านเข้าใจระบบใช้ระบบเป็นถ้าเราใช้ระบบเป็น โอ้ก็สบายเลยครับ ธุรกิจนี้แทบสบาย ผมเปรียบอีกทีนะ ระบบเปรียบเหมือนโรงเรียนตอนนี้เหมือนลูกผมเรียนโรงเรียนอยู่นะ ตั้งแต่ประถมถึงมัธยม นักเรียนมีหน้าที่ไปเรียนแต่ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาขึ้นม.1 แล้วจะมาสอนเด็กป.6 เปล่า เขาก็มีหน้าที่เรียนม.3 ม.4 ม.5 ม.6 ไปจนจบปริญญาตรีครับแล้วไปทำงานครับ ไม่ได้มีหน้าที่กลับมาสอนใครคนสอนก็มีหน้าที่สอนไปสมมุติว่าผมเป็นผู้สอนอยู่นะผมเป็นครูนะ ผมเป็นครู ผมก็มีหน้าที่ของครู คนเป็นนักเรียนก็มีหน้าที่มาเรียน ครูกับนักเรียนก็แตกต่างกันบางทีครูก็อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จสูงแต่เด็กนักเรียนที่จบไปนะครับก็ใช้ทักษะที่เรียนไปเนี่ยไปใช้แล้วประสบความสำเร็จมา ครูของคุณธนินไม่ได้รวยแต่คุณธนินรวยก็ไม่ได้แปลก ถูกไหมซึ่งท่านอาจจะเป็นคนรวยก็ได้แล้วผมอาจจะไม่ใช่คนรวยก็ได้ ถูกไหม ฉะนั้น การเรียนรู้ในธุรกิจเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เรียนเพื่อจะเอาไป ทำงานด้วยตัวเอง แต่เป็นการเรียนนะเพื่อให้ได้ความรู้ เด็กๆก็สงสัยว่าเอ๊ะพ่อเรียนไปทำไมภาษาอังกฤษอะเรียนไปทำไมคณิตศาสตร์อะ ไม่เห็นจะได้ใช้เลยไอ้สอด square root ไปซื้อของไม่ต้องใช้เลย ไปเซเว่นไม่ต้องสอด square root อะไรเลยเนี่ยครับ ก็แค่บวกเลขลบเลขหารเลขได้เนี่ยก็ใช้ชีวิตได้แล้ว ถูกไหมล่ะ นะแต่ระบบการประมวลผลของแต่ละคนนะมันไม่เท่ากัน ถ้าคนที่เรียนในระดับชั้นที่สูงกว่าประมวลผลได้เก่งกว่าตัดสินใจได้เก่งกว่า เรื่องนี้เรื่องจริงใช่ไหมล่ะคนที่จบไปสูงกว่าเนี่ยมีโอกาสเรียนคณิตศาสตร์ไปจนถึงขั้นสูงเนี่ยครับแสดงว่าระบบการประมวลผลของสมองเนี่ยนะครับของเขาเนี่ยดีไปด้วยซึ่งเขาอาจจะไม่ได้เอาทักษะนั้นมาใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ใช้ในเรื่องการตัดสินใจในการทำงานต่างๆอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยโรงเรียนเป็นเหมือนระบบ คนทุกคนเข้าไปเรียน ไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนแล้วต้องมาสอนคนอื่นนั้นมีความจำเป็นไหมว่าทุกคนต้องเรียน ถ้าต้องการ จบหลักสูตรเพื่อไปทำงาน ก็ต้องเรียนนะ แล้วเอาคนถัดไปเนี่ยของเราเนี่ยเข้ามาเรียนด้วยในโรงเรียน แค่นี้จบแล้ว เกิดธุรกิจแล้ว คนที่เข้าใจเนี่ยเหมือนกับเราเนี่ยครับก็จะไปเอาคนอื่นเข้ามาในโรงเรียนอีก หลายคนก็เอ๊ะแล้วเรียนอยู่ทำไมอ่ะแล้วเกิดอะไรขึ้น เกิดความมั่นคงกับเราครับ เพราะคนที่เรียนนั้นนะครับเขาจะรู้และเขามีทักษะ แบบเราไม่ต้องไปยุ่งเลย มันจะมีคะแนนเกิดขึ้นเนี่ยภายใต้องค์กรของเขาซึ่งเป็นคะแนนของเราด้วย เพราะคนที่เรียนเนี่ยเขาเรียน เพื่อพิชิตเป้าหมายนะงั้นใครจะมาเรียนทำไม เพื่อจะมาเรียนทำไม เรียนไปได้อะไร เรียนเพื่อไปพิชิตเป้าหมายซึ่งมันมีผลลัพธ์รออยู่ ถ้าคนที่เข้ามาในโรงเรียนไปมีผลลัพธ์ซึ่งเป็นลูกในองค์กรเราซ้ายคนขวาคนเรามีผลลัพธ์ด้วย ผมเปรียบเทียบง่ายๆถ้าซ้ายคนได้หมื่นซ้ายขวาคนหนึ่งได้หมื่นนะเราได้20,000ครับ นะแต่ถ้าซ้ายคนเดียวได้หมื่นนะเราอาจจะไม่ได้สักบาทหนึ่งก็ได้ <laughs> แต่ว่าถ้าซ้ายได้หมื่นนะโอเคเราได้บ้างนะได้เป็นค่า matching นะครับ ค่า matching downline อ่ะ งั้นวันนี้ก็ฝากตรงนี้นะ ทำรายชื่อ คุณฝนเนี่ย ต้องได้ทำรายชื่อกับคุณเจแหม่มเนี่ยหรือไม่ก็มาทำกับผมก็ได้ผมเป็นโค้ชอยู่ในทีมนี้อยู่แล้วนะเอารายชื่อเนี่ยเขียนมานะ ตอนนี้ผมให้ คนที่ผมโค้ชด้วยเนี่ยไปทำ10 ชื่อ 10 ชื่อ คนที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็เขียนมาได้นะ ซึ่งอาจจะไปกระตุ้นให้เขาเนี่ยเข้าสู่ระบบโรงเรียนได้นะครับ เพราะผมไม่รู้จัก คนในองค์กรคุณผมไม่รู้จักคนในองค์กรคุณฝนคุณฝนเขียนเลยครับ ซ้าย10ขวา10 1กระดาษมี20คนครับ แสดงว่าถ่ายมาให้ผมเนี่ย5แผ่นเท่ากับ100คน ผมจะได้นั่งดู แล้วก็ใช้เวลานะครับ ประมาณเนี่ย1ชั่วโมง ในการที่จะ วิเคราะห์บัญชีรายชื่อ ดังนั้นการบ้านนะคือไปทำบัญชีรายชื่อมา ถ้าคุณกำลัง ทำเป้าหมาย เป็น Star Maker บัญชีรายชื่อ คือจะทำให้คุณเป็น Star Maker นั้น เขาบอกว่า แล้วเจ๊แหม่มมาไม่เห็นทำบัญชีรายชื่อเลยก็เห็นเป็น Star Maker นะ แต่ถ้าเจ๊แหม่มทำ บัญชีเจ๊แหม่มทำบัญชีรายชื่อกับผม นะทำบัญชีรายชื่อกับผม คุณฝนเนี่ยอยู่ในโครงของบัญชีรายชื่อของเจ๊แหม่ม คุณนานาเนี่ยอยู่ในโครงบัญชีรายชื่อของเจ๊แหม่ม นะ ส่วนเทคนิคกระบวนการที่นำมาใช้ของแต่ละคนเนี่ยก็แล้วแต่ว่า จะต้องเลือกใช้เทคนิคอะไร นะ โอเคไหม เพราะฉะนั้น วันนี้นะ ฝากเรื่องนี้เลย บัญชีรายชื่อเนี่ยครับ คือทำให้เราเนี่ยบรรลุเป้าหมายของเรา ความฝันเนี่ยเท่ากับผลลัพธ์ บัญชีรายชื่อจะเท่ากับเป้าหมาย นะ เมื่อเรามีความฝันเราจึงตั้งเป้าหมายเพื่อได้ผลลัพธ์ ฉะนั้นรายชื่อเนี่ย จะทำให้เราเนี่ย บรรลุของเป้าหมายนั้น ฝากไว้วันนี้เดี๋ยวไปพบกันที่ห้องบรรยาย Diamond Team นะครับในช่วงเช้าแล้วกลับมาพบกับโปรชัยนะครับใน ที่นี่ซีบัคทอนนะครับที่ Facebook นี้นะ ในเวลา 8:30 นจนถึงประมาณ 9 โมงของทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเว้นวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วอย่าลืมนะวันเสาร์นี่นะครับพลาดไม่ได้เลย เทคนิคการเชิญอย่างไรเชิญกลุ่ม A B C D เนี่ยนะครับเชิญอย่างไร ให้ได้ผลลัพธ์สูงที่สุด10เอา4อ่ะ สูงนะ10เอา4คนนะครับเชิญ10คนได้4คนเนี่ย ผมคงไม่มีพูดคำว่า10แล้วได้10นะ10เอา4เนี่ยครับถือว่าผลลัพธ์สูงมากครับ มาวางซ้าย2ขวา2เชิญคนแค่10คนคุณคิดดู อ่ะ จากนั้นเดี๋ยวเจอกัน วันเสาร์ 13 นาฬิกา กับDiamond Business School นะซึ่งเป็นโรงเรียนสอนธุรกิจของ Diamond Team ในธุรกิจโซจุนครับ สวัสดีครับ